ฝุ่น PM 2.5 เยอะเหลือเกินมาพร้อมกับอากาศเย็นนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูหนึ่งมาตรการของทางเทศบาลนครนนทบุรีที่เขามาจัดการปัญหาเรื่องฝุ่น PM 2.5 โดยเฉพาะฝุ่นที่มาจากควันดำครับ
นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการรัดเข้มตรวจจับปรับจริงห้ามใช้รถควันดำโดยมีนางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีพร้อมส่วนราชการจังหวัดนนทบุรีเข้าร่วมซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นหนึ่งในมาตรการลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีพร้อมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 ซึ่งจัดโดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองโดยมีนายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อปลดล็อกศักยภาพท้องถิ่นและเมืองสู่อนาคตพร้อมทั้งได้ร่วมลงนามความร่วมมือระหว่างเทศบาลนครและเมืองกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์กรมหาชนและหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำร่อง 16 แห่งเพื่อพัฒนาการแก้ปัญหาด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างยั่งยืน นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของบุคลากรในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรีตามโครงการมหาดไทยสีขาวของกระทรวงมหาดไทยเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติดณห้องประชุมชั้น 1 อาคาร 2 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนและนักกีฬาจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่ 39 รอบคัดเลือกระดับภาคกลางนนทบุรีเกม 2024 โดยมีนายสุรพลเจริญภูมิรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นประธานในพิธีเปิด นางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงโครงการจัดตั้งเครือข่ายสิ่งแวดล้อมชุมชนเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนและจัดโครงการจัดตั้งเครือข่ายสิ่งแวดล้อมชุมชนเพื่อพัฒนาศักยภาพประชาชนในพื้นที่ให้มีความพร้อมในการเป็นผู้ดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนและผลักดันให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ในการจัดทำแผนพัฒนาสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับชุมชน นายพงษ์ชัยเกาะหมากรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมการป้องกันและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในองค์กรโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้บุคลากรในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรีร่วมประกาศแสดงเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ รองปลัดเทศบาลนครนนทบุรี เป็นประธานในการประชุมซักซ้อมแนวทางการแก้ไข เปลี่ยนแปลง การเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลนครนนทบุรี ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบ